สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขมีที่มาครับผมเป็นเลขของ แม่ค้าเช่นเคยครับพี่น้องครับผมเลขของแม่ค้า พ่อชนินครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็นำมา อ่าจากแม่ค้าด้วยครับผมเป็นเลขมีที่มาครับ งวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายครับผม เพิ่นให้มาหกครับพี่น้องเนาะครับผม ครับเลขออกมาเก้าครับผมเลขมาเก้ากลับหัวกัน ครับพี่น้อง เอากะ ตามเช่นเคยครับผมเพิ่นจะได้มา ก่อนวันหวยออกมือหนึ่งเด้อครับผมครับงวดนี้ก็ อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงสวกเสี่ยงดวงเบิง เป็นเลขวิ่งสายบนนี่แหละครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข แม่ค้ากับพ่อชนินเก่ามาแชร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินแล้วก็ขอบพระคุณแม่ค้านำเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางแล้วก็ขอขอบพระคุณแรงที่มาของตัวเลขนำครับพี่น้องเนาะครับผม ก็ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องเพื่อได้โชว์ได้ลาภนำกันเดี๋ยวให้พ่อชนินจับคู่ให้พร้อมครับผม ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขแม่ค้ากับพ่อชนินกันเลยครับ พ่อชนินครับ ก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับก้าวมาเชียร์
ครับพ่อ ครับ มาอ่าตามต่อครับผมเลขแม่ค้าครับพ่อ
ครับใช่ครับเลขแม่ค้า
ครับ งวดที่แล้ว มาหกนะพ่อเนาะ ถ้าจำไม่ผิดครับผม
ครับ
ครับกลับหัวเป็นเก้าครับผม เอา
ครับ
อย่าเผลอครับพี่น้องงวดนี้ ครับ พ่อจะจับเลขด้วยไหมครับพ่อ
ก็
จับประกบให้ด้วยนะครับผม
ครับครับ
ครับ
งวดนี้แม่ค้าก็ได้มาศูนย์กับสองนะครับ
ศูนย์กับสอง
ครับ
ครับผม
ผมจะ ใช้หลักสิบที่หลักสิบบนนะครับประกบสามสี่ห้านะครับ
ครับผม
ครับ ผมก็จะจับ สามศูนย์สามสองครับ
สามศูนย์สามสอง
สี่ศูนย์สี่สอง
สี่ศูนย์สี่สอง
ห้าศูนย์ห้าสองครับ
ห้าศูนย์ ห้าสองครับผม
ครับใช่ครับ
ครับ อ๋อจับประกบหลักสิบครับผมสามสี่ห้า ครับลองเบิ่ง เลขแม่ค้าก็จะเป็นเน้นบนนะพ่อเนาะ เน้นบน
ก็
กันล่างไว้
ครับการล่างครับเน้นบนการล่าง
ครับ มีงวดออกหกสามก็ ลงล่างครับผม ครับ
ครับใช่ครับ
กันล่างไว้ก็ดีเด้อครับพี่น้อง
แต่ ครับแต่ผมว่างวดนี้ถ้า ถ้าศูนย์มาเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นเลขล่างครับ
ถ้าศูนย์มาน่าจะเป็นเลขล่างครับผม
ครับเพราะว่าข้างล่างมันก็ <laughs> มันก็น่าจะเป็นศูนย์นะครับข้างล่าง
ครับผม
เพราะว่า
ศูนย์ก็จริงครับผม
ครับเพราะว่าข้างบนน่ะ ที่ผมชอบส่วนตัวเลยก็คือ สามสี่กับสามเก้านะ
อ๋อ นี่เป็นเลขพ่อใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับเลขที่เลขของผมนะครับ
สามสี่กับสามเก้าครับผม
ครับที่ผมให้เน้นไปที่หลักสี่นะครับ
ครับ
ครับมันก็จะได้แค่สี่เก้าชุดเดียวนะครับ
แล้วก็สี่เก้าครับ
ครับ ก็หลักร้อยก็เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
สามสามสี่เก้านะครับหลักร้อย
หลักร้อยสามสี่เก้า
ครับ
ครับ
ชอบส่วนตัวก็คือหลักร้อยชอบส่วนตัวก็เลขสามนะครับ
ครับผม
ครับก็เป็นสามสี่เก้านั่นแหละครับ
ครับ
สามสามสี่เก้าสามสามเก้านะครับ
สามสามสี่สามสามเก้า สามสี่เก้าครับผม
ครับ ครับใช่ครับ
อันนี้ที่ว่า พอมาย้ำให้เด้อครับพี่น้อง ย้ำให้กับเลขแม่ค้าเนี่ยครับผม ครับ ถ้าเลขแม่ค้าพ่อว่าน่าจะไปล่างใช่ไหมครับผม
ครับผมคิดว่างั้นนะครับถ้าศูนย์มานะครับผมว่า
ครับ
โอกาสมันก็น่าจะลงไปล่างครับเพราะว่าผมว่าสองไม่น่าจะมีครับ
สองไม่น่าจะมีบนใช่ไหมพ่อ
ครับ
ครับผม สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ครับผม สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ครับ
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ
ถ้าพี่น้องมีตัวเด็ดๆกับลองมาจับประกบกับ เลขแม่ค้าก็ได้ครับผม ศูนย์กับสองครับ แต่เด่นไปที่ศูนย์ครับผมเพราะว่าสองนี่ อ่า ไม่น่าจะเท่าไหร่ครับผม แต่อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะครับผม
ครับใช่ครับ
ครับ
โอกาสก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าศูนย์หรือสองนะครับถ้ามานะครับ
ครับ ครับผม
ครับบางทีไปฟันลงศูนย์ตัวเดียวมันก็อาจจะมาสองก็ได้ครับ
ครับ เลขหกหางครับพี่น้องเนาะครับผม เพื่อเข่าอีกเด้อครับผม จังใดก็ลองเบิ่งบ่หลายหางครับผม ของพ่อก็มีประมาณนี้เลยครับผมที่เลขพ่อเน้นไว้เลขบน
ครับใช่ครับ
สามสี่สามเก้าสี่เก้าครับผม หลักร้อยก็
ครับใช่ครับ
สามสี่เก้าครับ ประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
เอาเก้ามาเชียร์ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้ครับผม ครับ
ครับ
ยังไงก็พรุ่งนี้ก็ รวยๆไปด้วยกันครับพ่อเนาะครับผมโชคดีไปด้วยกัน
ครับรวยไปด้วยกันครับตรงนี้
ครับผม พี่น้อง เอฟซีเด้อครับผม
ครับ
ก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขแม่ค้าครับพี่น้องเนาะได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับผม งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบหกครับ ศูนย์กับสองครับผมศูนย์กับสอง ครับ ศูนย์กับสอง ก็ประมาณว่า อ่าพ่อก็ให้เลขจับคู่ครับพี่น้องเนาะเป็นเลขสูตรที่ว่า หลักสิบครับผมสามสี่ห้าครับผม หลักสูตรเดินดีครับพี่น้อง มาประกบกับเลขศูนย์กับสองนี่แหละครับผม ก็จะได้ สามศูนย์สามสอง สี่ศูนย์สี่สอง ห้าศูนย์ห้าสองครับผมครับ เพราะว่า ติดศูนย์อาจจะไปล่างมากกว่าครับพี่น้องเนาะเพราะว่าสำหรับเลขสูตรพอก็มีอยู่แล้วครับผมเลขสูตรของพอเด้อครับผมก็จะมาสรุปในคลิปนี้ครับ เลขบนพอกับมัก สามสี่สามเก้าแล้วก็สี่เก้าสามหางครับพี่น้อง สามสี่สามเก้าสี่เก้าครับ หลักร้อยครับพี่น้องหลักร้อยพ่อชนิน สามสี่เก้าครับ ก็เอาเน้นไปที่สามครับพี่น้องเนาะเป็นหลักร้อย ครับ จับคู่เข้าไปก็จะมี สามหางเน้นๆเด้อครับพี่น้องสามหางเน้นๆ สามสามสี่ สามสามเก้า สามสี่เก้าครับผมสามหางเน้นๆ ครับนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของพอชนินโค้งสุดท้ายครับผมพร้อมกับเลขแม่ค้า ครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ